ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะนาคจะเอาหวยลาวพัฒนาลงนะคะ แต่เน้นล่างอย่างเดียวนะคะพี่เนาะเน้นล่างอย่างเดียวขั้วหลักให้พร้อมนะคะเนาะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ น่าจะทันนะคะ เพราะว่าหวยลาวพัฒนาออก น่าจะทันอยู่นะคะเนาะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนพี่ ลาวพัฒนานะคะล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ นาคทำสูตร เหมือนหวยรัฐบาลไทยนะคะ คือระบบขั้วอย่างเดียวนะคะ แต่อันนี้คือล่างอย่างเดียว แต่ ถ้าทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะคือนะคะคือ อันนี้นาคขั้วเฉพาะล็อกในของเขาออกมาแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าตัวเลขมันออกรอบนอก หมายถึงว่ามันก็เหมือนหวยรัฐบาลไทยอะค่ะ ถ้ามันออกรอบนอก รอบนอกนี่หมายถึงว่ามันจะมี ล็อกนอกอีกสองล็อกนะคะเนาะก็คืออันนั้นจะไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องแบบบอกก่อนนะคะเนาะแต่อันนี้คือมันจะเป็นระบบ ขั้วเหมือนหวยรัฐบาลไทยขั้วเฉพาะล็อกในนะคะ แล้วตัวเลขมันก็คือจะไม่ได้มากนะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะคือไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณนะคะพี่เนาะอันนี้นะคะก็คือ ปกติแล้วนะคะ ชุดพวกนี้คือน่าจะใช้ประจำนะคะน่าก็จะลงคะแนนประจำนะคะ ถ้า1คะแนนนะคะพี่ถ้า1คะแนนนะคะ ถ้าล่างอย่างเดียวนะคะ1คะแนนล่างอย่างเดียว24ชุดมันก็จะ46นะคะเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า2คะแนนนะคะ มันก็จะ92นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆก็ ผู้ที่ชอบตัวเลขนะคะ หรือกดกดจิ้มจิ้มนะคะ ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแบบไหนยังไงนะคะเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆจะเลือกเอาก็เลือกได้นะคะเนาะแต่ ปกติแล้วก็คือของหน้าก็คือจะเป็นระบบขั้วทั้งหมดนะคะ คือจะเป็นระบบตัวเลขขั้วนะคะ แต่สูตรพวกนี้นะคะก็คือถ้ามันออกรอบนอกก็คือก็ต้องยอมรับนะคะก็คือไม่ได้นะคะ เนาะ อันนี้ไม่ใช่ชุดตรงนะคะ อันนี้ต้องไปกลับนะคะ แต่ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว แต่ถามว่าชุดพวกนี้มันใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนไหม มันก็คือใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะ แต่นาคเน้นไปล่างอย่างเดียวนะคะพี่เน้นไปล่างอย่างเดียวเนาะคลิปสั้นๆนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ คลิปแบบไม่ยาวนะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะพี่ เป็นระบบขั้วตัวเลข24ชุดอ่ะ ไม่ต้องไปคิดนะคะไม่ต้องไปใช้สูตรหรอกไอ้พวกเนี้ย ไม่ต้องไปใช้สูตรนะคะพี่เนาะเมื่อกี้นี้หน้าก็จิ้มหน่อยไปนะคะเดี๋ยว เมื่อกี้หน้าจิ้มหน่อยไปอันนี้ก็ระบบเดียวกันนะคะแต่ยังไม่ได้ลงให้นะคะพี่เนาะ อันนี้นะคะหน้าก็ได้คะแนนมาแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ หนึ่ง พิเศษเมื่อกี้ออก237นะคะคือหน้าทำระบบล่างอย่างเดียวนะคะระบบล่างอย่างเดียวล่างออก15นะคะหน้าก็รับคะแนนไปแล้วนะคะเนาะ คือนาคไม่ได้เอาให้ดูนะคะพี่เนาะแต่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาค ทดลองก่อนนะคะพี่ อันนี้ก็คือ24ชุดเหมือนกันระบบเดียวกันหมดเลยนะคะทั้งหวย ลาวฮานอยนะคะ เพื่อนๆพี่ชอบดาวโจรหรือเปล่า ดาวโจร ก็เป็นระบบเดียวกันเหมือนกันนะคะพี่24ชุดเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะคะนาคดูก่อน <laughs> คือตอนนี้นะคะพี่ต้องทำมาหากินต่อวันนะคะ <laughs> ต้องหาทำมาหากินต่อวันนะคะ1ไม่ต้องรอนะคะเพื่อนพี่16ก็ไม่ต้องรอนะคะ1ไม่ต้องรอ16ไม่ต้องรอเพราะฉะนั้นคือเราต้องหากินต่อวันนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะล่างอย่างเดียวนะคะแต่ถ้ามันออกระบบนอกก็คือไม่ได้นะคะถ้ามันออกระบบนอกระบบนอกนี่มันจะอีก12ชุด หาอะไรคะ
สามข้อนี้ไหม
โอ้ที่ร้านไม่ได้ลงค่ะ
เมาไม่ได้ลงเลย
มันไม่ค่อยมีรถมาส่งนะคะหนูขี้เกียจวิ่งหาน่ะใช่มันต้องวิ่งไปตามร้านนั้นร้านนี้น่ะใช่แต่ก่อนมันจะมีลุงมาส่งเนี่ยค่ะอันนี้คือเป็นระบบล่างอย่างเดียวนะคะเพื่อนพี่เป็นระบบล่างอย่างเดียวเนาะแต่ถ้า จริงๆมันจะมีชุดสำรองนะคะก็คือ12ชุดแต่นั้นคือไม่ต้องหรอกค่ะเพื่อนๆพี่อันนี้วัดดวงวัดใจไปเลยนะคะวัดทุกอย่างนะคะพี่เนาะเดี๋ยวนะคะ อันนี้เขียนไปเลยวัดใจ วัดดวง วัดทุกอย่าง <laughs> 1ไม่ต้องรอนะคะ16ก็ไม่ต้องรอนะคะเพื่อนๆพี่เราไปวันๆกันนะคะวันๆเดี๋ยวนาคได้เลิกลงแล้วเดี๋ยวนาคจะลงตามสูตรเลยนะคะไม่ต้องไปเอาใจนึกคิดแล้วนะคะพอแล้วอันนั้นคือ มันเปิดครบแล้วนะคะก็คือ ไม่ได้บอกแล้วนะคะพี่เพราะว่ามันครบของนาคแล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะพี่เนาะคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวมันจะลงยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะเนาะ แต่เน้นย้ำก่อนนะคะ อันนี้คือมันคือในระบบล็อกนะคะ แต่นอกเหนือระบบล็อกมันจะมีอีก 12 ชุดนะคะ แต่อันนี้คือมันวัดใจวัดดวงวัดทุกอย่างนะคะพี่เนาะ คือได้ก็คือได้นะคะ ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือหลุดแค่นั้นนะคะพี่เนาะประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ลองหยิบยกขึ้นไปพิจารณาดูได้เลยนะคะ 24 ชุดนะคะ